จะมาเล่น Forsaken สนุกเป็น part ที่2นะครับ มีหลาย EP แน่นอนไม่ต้องห่วงใน Forsaken สนุกเนี่ย แล้วก็เป็นการทำรู้จักตัวละครไปด้วยนะ อันนี้ผมจะให้ดูตัวละครผมมีเจสันมีสอง skill มีย้อนยุคเนี่ย ผมชอบเสียงมัน เพลงมันดูดีช่างตัดผมเป็นคนที่ทำให้หัวโล้นได้ แล้วก็ skin นี่เป็นบลูทูธ แล้วก็จอห์นโดก็มีเป็น skin ซาก้าวูนคือ skin อะไรวะแต่เป็น skin ที่เพลงผมชอบมาก แล้วก็มีเป็นอันนี้เลเวล25ต้องเลเวล25แล้วก็คลาสสิกนี่ผมคือแล้วก็ไข่ ตอนนี้ผมได้นี่แล้วก็ผมชนะตามนี้เลยนะ นี่ เป็น survivor ชนะ 412 เป็น killer ชนะ 6 นะ ประมาณนั้น ถ้าดูต้นๆแล้วก็นั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่จะชอบใช้เจสันเวอร์ชันช่างตัดผมมันชอบผมรู้ อันนี้มีเป็นแยงแมงมุมนะครับ500 บาท ผู้จัดการ500แล้วก็อันนี้ แล้วก็ไออีกอันหนึ่งที่อันเนี้ยผมติดอยู่มันคือนี่เนออนเป็นแมวเวอร์ชันน่ารัก นี่ไม่ซื้อ ขี้เกียจไม่ค่อยเล่น แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็น skin ที่แพงมากนะครับไอ skin ที่ผมใช้อยู่ชื่อว่าแม็กอะ skin ประมาณ1,900 กว่านะ แล้วก็อันนี้เป็น skin ชื่ออะไรว่าเนียมัวเป็น skin สีฟ้าใช้ประมาณ800 บาท ก็ N707 เป็นพ่อ มี skin พ่อ แล้วก็มีไอ skin นี้เป็น skin เป็ดประมาณ100กว่าบาท อันนี้ก็ประมาณ200หรือ500ว่าจำไม่ได้ละ ตัวนี้เชเดกี้ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันคือตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้เยอะ นี่ใช้เยอะมาก แต่ละ skin ก็สีอันนี้คือ ไออันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้เนี่ย ต้องได้มาต่อเลเวลนะ อันนี้คือเลเวล25ได้ อันนี้คือเลเวล50ได้ นะ แล้วก็ต่อไปก็คนสร้างเลเวลน้อยสุด เป็นวิศวกรเพราะว่าคุณเลเวลแค่ขึ้นหนึ่งครั้ง แค่นั้นแหละ แชนมีเป็น skill แมวน่ารักน่ารักอีกแล้ว อย่างนั้นเลย ผมใช้เชนิกินะจับอีกทีก็เดี๋ยวตอนที่นั้นเลยก็แล้วกัน มาทำความรู้จักกันแล้ว ไป let's go ตอนที่เริ่มแล้วก็เจอฮันเต ตอนนี้เราก็เจอฆาตกรแล้วนะครับ แล้วก็จะไปตบหน้ามัน เดี๋ยวให้มันใช้ท่านั้นก่อน ให้มันใช้ท่าหนึ่งมันจะช้าไงนี่โอกาสครึ่งเฮ้ยแต่ไม่โดน ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ hitbox คือโดน100%แต่บอกไม่โดนบ้าปะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวกลับมาอีกทีก็คือแอนมาไล่ผมไม่ก็อันนั้นนะ แล้วก็อันนั้นเลย แล้วก็เราได้ดาบแล้วก็ฟันมันอีกรอบเพื่อแก้แค้น เราแค้นมา โอเค ผมพอจะไปฟันหน้าแล้ว แล้วก็เชลเตกี้มีอย่างเยอะเลย เชลเตกี้ก็คือตัวที่ผมใช้อยู่ฮะ มีโคตรเยอะ เรียบร้อยแก้แค้นได้แล้ว แล้วมันก็จะไล่ผม เอ้ยหนีก่อน วู้ โอ้ย เอวเจ็บ โอ้โห โอ้โห hitbox อย่างไกล โอเค เดี๋ยวตัดไปก็ตอนที่เริ่มแล้วก็เจอไอ้ hunter นะยกเว้นเขาใจดีเราถึงจะไม่ทำอะไรเขา ตัดไปอีกทีก็คือตอนที่เราเจอเขาเลย เจอนั่นแหละฆาตกรแล้วก็ไปฟันหน้ามัน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราพร้อมไปตบหน้ามันแล้ว ไป ยืนอึ้งยืนอึ้งเมื่อกี้โดนต่อยยืนอึ้งยืนอึ้งเอ้ยมาโดนฟันเมื่อกี้โดนต่อย เอามานี่เน่แลกกัน damage หนีหนีหนีเบลหนีหนี กินไก่ทอดเพิ่มเลือดโอเคเดี๋ยวอีกทีก็ไปเจอมันไม่ก็มันไล่ผมเลยไม่ก็ผมพอฟันหน้ามันเลยโอ้มันยังไล่ผมอยู่โอเค โอเคเดี๋ยวรอมันไล่ผมนะเดี๋ยวผมค่อยนั้นมาอีกครั้ง skill พร้อมตบหน้ามันพอดี ครึ่งไม่โดน เราตายแน่ไม่โดน เราตีไม่โดนอ่ะเดี๋ยวรออีกทีก็คือตอนที่มันไล่เราไม่ก็ skill cooldown ครบนะ โอ้ยเมื่อกี้ตีไม่โดนเสียดาย มาผม cooldown พร้อมไปตบหน้ามันละ หาแป๊บนึงมันอยู่ไหน ดูเหมือนว่ามันจะลังไล่แขกอยู่แฮะ ตัวที่เราชอบใช่ด้วย อยู่ไหนว่าประเด็น ให้อยู่แถวๆตรงนั้นแหละลองหาดู
คือ
โอ้อยู่นั้นจริงด้วย
พี่เองเอาคืนมาได้ไง
ไม่โดนเบลอ ตีอย่างกาก เฮ้ยเพื่อนบล็อกได้เมื่อกี้เพื่อนบล็อกได้ นี่แน่ โอ้ยโดนต่อยซ้ำด้วย รุมระยำจัดอะ เดี๋ยวรออีกทีก็ skill พร้อมเดี๋ยวรออีกทีก็เริ่มเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวก็น่าจบแล้วแหละตอนนี้ผมก็เจอมันแล้วก็พร้อมตบหน้ามันนะครับ นี่แน่โอ้ไม่โดนผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษเอามันไม่ได้ไล่ผมโอ้ไล่กูเวรกรรมอ๋อมันแหลกอ๋อของดี แหลก โอเคเดี๋ยวรออีกทีตอนที่ skill พร้อมก็มาไล่ผมนะ แต่ว่าเอาจริงๆว่าผมแบบนี้แอปนี้แม่งดีอย่างนะคือมันตัดต่อให้อ่ะเนี่ยเห็นไหมอ่ะคือผมสามารถตัดต่อเองเลยแอปนี้อ่ะแบบเลยแค่ stop อ่ะแค่ stop แค่ไหนแล้วก็เปิดตอนที่นั้นอยากอ่ะ เนี่ยแอปนี้ดีเดี๋ยวให้ดูชื่อแอป ไปผมพร้อมฟันตูดมาแล้ว ไงอยู่นั่นโอเค นี่ โอ้ยโดนผมอีกโอ้ยไม่ได้ เราฟันตูดมันไม่ได้มันล็อกขัง skill เราฟันตูดมันไม่ได้ พี่พี่พี่ผมขอโทษผมพูดเล่นอย่าฟันตูดผมเลย ไม่โดนอีก ผมอะไรอยากสงสารเพื่อนผม พร้อมแล้วนี่นี่นี่โอกาสตึงๆหนีละ โอเค เดี๋ยวอีกทีก็ตอนที่ผมไปตบหน้ามันเลยแล้วกัน โคตรสะใจ ผมชอบใช้จังหวะนั้นแหละ แต่ว่าระวังนะ ถ้าคุณอยู่ใกล้มากๆ มันอาจจะทำให้คุณเลือดลดแบบโคตรเยอะแบบโคตรโคตรเยอะอะ แบบจาก100มันเหลือแค่สักประมาณ20มั้ง ถ้าอยู่ใกล้ๆ damage โคตรแรงท่านั้นอะพยายามหลบให้โดนแค่นั้นเอง ตอนนี้มันเพิ่งไล่ผมเมื่อกี้ผมจะไปฟันตูดมันต่อ ยังไง เออ ตีไม่โดน เออ จบเลยกู อย่าอย่า
ได้เวลาตายของพี่แล้วเหรอ
หนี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 
มาค่ะพี่ได้เวลาตาย
โอเคหมดแรงพอดีเงียบ อันนั้นน้องผมเองที่พูดเมื่อกี้ไม่โดน เราสนใจไหมทุกคน อุ้ยอันนี้มันร่างโหดนะแต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไอ้ไก่ไปละเดี๋ยวตัดอีกทีก็ตอนที่เริ่มแล้วกันผมจะไปฟาดหน้ามันละอ่ะนี่อุ้ยแต่ว่าเอา damage โคตรแรงอะ แรงจัดอะแบบ50อะไอ้ท่า combo อะ ท่า combo ชุดใหญ่อะใครน่าก็น่ารู้จักบ้างใครวะเดี๋ยว ดิเดินเดินชาร์จพลังโอเคผมจะฟันหน้ามันดังแปลก อยู่ไหนเอ่ยน้อง โอเคจะร้อยมันหมดแรงเอาหมดแรงแล้ว
นั่นเดียวแต่
หนูตาตะลีโตสนน้าไอไก่โดนฟันแมง โอเค เปิดมาก็เดี๋ยวเปิดมาก็ตอนที่มันไล่โอเคตอนนี้ถ้าจิ้มตูดมันก็เสร็จแล้วนะ ไป โดน
หนูนั่นแต่
นี่แน่ <laughs> ไปไปไปโคตรสะใจอ่ะเดี๋ยว โอเค skin ฟันตูดมันพร้อมแล้วไป let's go หมดแรงซะ หมดแรงพอดี โอ้มันเก็บพลังงานให้ถึง100เลยฮะ เดี๋ยวยืนค้างยืนค้างเอา เสร็จกูแปงหนี ไม่เดินไม่โดนโอ้โหโดนได้ไงทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ตัดไปอีกทีก็ต่อยมันไล่ผมผมก็จะเปิดตอนที่ผมไปฟันหน้ามันเจอแล้วไปฟันตูดมันกันทุกคน เจสัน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 กระดูกสันหลังหัก เจสัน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  เจสันเจสันเจสันโดนฟันหักตูดหัก โอเคเดี๋ยวปัดไปตอนนี้ผมฟันตูดมันอีกรอบเลย skin ฟันตูดทองผ่านพร้อมไปไอ้มึงตามมาทำไมเนี่ยผมขอโทษพี่เมื่อกี้แค่หยอกเล่น มันหนีเหรอ ฟันมาฟันมา skill หนึ่ง skill หนึ่ง ดีมาก นี่แน่ ตอกตอกตอกไปแล้วอ้าวเจ็บ
โอ้
อยากสิ ไปเดี๋ยวฟันอะไร
เกือบตาย
ฟันตูดมันกันดีกว่าทุกคน skill พร้อมแล้ว
อย่าฟันผมนะ
ไหนเจสัน ทำไรทำไรทำไรรู้นะรู้นะ เออไป เดี๋ยวฟันตูดมันต่ออีกรอบนึงเจอนักล่าฟันตูด แฮ่ๆโดนฟันตูดไปหนึ่งดอก เดี๋ยวมีใครตายยังไม่มีเชโอเค ไก่ทอดอร่อยมากเลยอ่ะ จัดไปอีกทีก็ตอนที่ตบหน้ามันอีกรอบเลยไป skin ฟันตูดพร้อมไป
ขึ้นอีกแล้ว
เอออย่างที่เห็นนะครับทุกคน จบละกู ผมตายไม่ ไปฟันตูดมันกัน ฟันตูดมัน ผมจะมาเอายิงข้างนี้เสร็จ เอ้ยมันไม่ตามผมวะสงสัยไม่ได้แค้นขนาดนั้น skin ตบตูด ผมไป Are you bad bro? ผมบอกเอาว่าฉันเป็นคนไม่ดีตรงไหนเราเลยผมเลยก็บอกว่าแกมันไม่ดี ลืมอัดเมื่อกี้ผมไป ฟันมันได้เมื่อกี้ลืมอัดโทษเมื่อกี้ลืมอัด skill อัดตูด พร้อม ไป let's go โดนเสร็จกู อีกสองครั้งกูเกิดใหม่ไปแล้วหนึ่งครั้งอะ นี่เต้นโชว์เลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับก่อนไปเต้นก่อนหนึ่งที ไปแล้วบาย